วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมดงตาลอาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานในการนี้นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ ส่วนใหญ่ตกบริเวณต้นน้ำอำเภอทองผาภูมิ ปัจจุบันการเพาะปลูกฤดูฝนทำการเพาะปลูกไปแล้วร้อยละยี่สิบสาม ของพื้นที่ การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เน้นการใช้น้ำฝนเป็นหลัก การบริหารจัดการน้ำต่ำกว่าแผน คุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่อยู่ในสภาวะปกติณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วมประชุมติดตามการบริหารงบประมาณประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการเตรียมความพร้อมสำหรับการชี้แจงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามเร่งรัดผลการดำเนินงานและการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมสำหรับการชี้แจงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี นายยศวัฒน์ศรีเรืองเจริญ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง ผู้แทนผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ ร่วมกับนายวิบูลย์เจริญพร นายกเทศมนตรีตำบลม่วงชุม มอบอุปกรณ์การแพทย์ได้แก่ชุด พี พี อี สิบ ชุด Air Mask Bag Unit สิบ ชุด Face Shield ห้าร้อยยี่สิบ ชิ้น และเครื่องวัดออกซิเจน หก เครื่อง มูลค่า หนึ่งแสน บาท ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้ในการสู้ภัยโควิด สิบเก้า